ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน อังคุตตรนิกาย อัฏฐานบาลี วรรคที่หนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงยึดถือสังขารไรๆ โดยความเป็นสภาพเที่ยงนั้น มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนจะพึงยึดถือสังขารอะไรอะไร โดยความเป็นสภาพเที่ยงนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงยึดถือสังขารไรๆ โดยความเป็นสุขนั้น มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนจะพึงยึดถือสังขารไรๆ โดยความเป็นสุขนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงยึดถือธรรมไรๆ โดยความเป็นตนนั้น มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนจะพึงยึดถือธรรมไรๆ โดยความเป็นตนนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงฆ่ามารดานั้น มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนจะพึงฆ่ามารดานั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงฆ่าบิดานั้น มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนจะพึงฆ่าบิดานั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงฆ่าพระอรหันต์นั้นมิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนจะพึงฆ่าพระอรหันต์นั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงเป็นผู้มีจิตประทุษร้ายยัง พระโลหิตของพระตถาคตให้ห่อนั้นมิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนพึงเป็นผู้มีจิตประทุษร้ายยังพระโลหิตของพระตถาคตให้ห่อนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงทำลายสงฆ์ให้แตกกัน มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนจะพึงทำลายสงฆ์ให้แตกกัน เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงถือศาสดาอื่นนั้นมิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่ปุถุชนจะพึงถือศาสดาอื่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์จะพึงเสด็จอุบัติขึ้นพร้อมกันในโลกธาตุ เดียวกันนั้นมิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ข้อที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวจะพึงเสด็จอุบัติขึ้นในโลกธาตุอันหนึ่งนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ บุคคลพูดถึงนำคำทิฏฐิ หาดำริสังขารการเที่ยงให้ ปุถุชนคนห่างทางธรรมไกล เห็นเที่ยงได้ในสังขารการเป็นจริง บุคคลถึงซึ่งธรรมคำทิฏฐิ ไม่ดำริสังขารการสุขให้ ปุถุชนคนหลงยังคงใจ สังขารให้ในสุขสนุกดี บุคคลถึงซึ่งธรรมคำทิฏฐิ ไม่ดำริตัวตนคนเห็นมี ปุถุชนคนหลงคงยึดนี้ ตัวตนมีที่เห็นเป็นบุคคล บุคคลถึงซึ่งธรรมคำทิฏฐิ หาดำริฆ่ามารดาพาหวังผล ปุถุชนคนโง่โตช่อฉน ลุถึงผลทนฆ่ามารดาธรรม บุคคลถึงซึ่งธรรมคำทิฏฐิ หาดำริฆ่าบิดาพาหวังผล ปุถุชนคนโง่โตช่อฉน ลุถึงผลทนฆ่าบิดาธรรม บุคคลถึงซึ่งธรรมคำทิฏฐิ จะดำริฆ่าท่านอรหันต์ไม่ ปุถุชนคนไร้ปัญญาไป อาจฆ่าได้ในท่านอรหันต์คุณ บุคคลถึงซึ่งธรรมคำทิฏฐิ หาดำริโลหิตผิดองค์ไทย ปุถุชนคนโง่โตลาภไฟ อาจผิดได้ให้โลหิตคิดฆ่าวง บุคคลถึงซึ่งธรรมคำทิฏฐิ หาดำริให้สงฆ์คงแตกได้ ปุถุชนคนเขลาปัญญาใด อาจทำได้ให้สงฆ์จงแตกธรรม บุคคลถึงซึ่งธรรมคำทิฏฐิ หาดำริศาสดาพาอื่นให้ ปุถุชนไร้ธรรมนำอื่นไป ถืออื่นได้ศาสดาฐานะมี ข้อที่องค์ศาสดาพุทธาไทย กำเนิดให้สององค์คงหาไม่ หากองค์เดียวโลกธาตุย่อมเป็นไป ฐานะได้เสด็จธรรมย่อมนำมี